คุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับรายการที่อยู่ทีเดียวกับรายการ
อืม
Daily Topics นะครับคือรายการ
<laughs>
กรรมกรข่าวคุยนอกจอครับซึ่งโดยสรุปเนี่ยนะครับคุณวิโรจน์ก็บอกว่าที่เพื่อไทยมาพูดขอขมาสะท้อนให้เห็นว่าเพื่อไทยโดนหลอกแล้ว
ครับ อื้อฮือ
อืม
ถ้าสวจะโหวตให้จริงแล้วจะมาขอขมาก้าวไกลทำไม
Yes.
อืม
และหากก้าวไกลโหวตก้าวไกลจะมีหน้าไปตอบประชาชนว่าปกป้องเสียงของประชาชนได้อย่างไรหากมีต่อนมีต่อนนะฮะ
อืม
ของเผด็จการร่วมอยู่ในรัฐบาลที่ก้าวไกลโหวตให้
ถูกต้อง
ซึ่งในประเด็นเนี้ยรู้สึกว่าจะมีพี่ยุทธพูดด้วยนะว่าเออตอนมันพูดถึงปลาร้านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
<laughs>
ตอนนี้เขานิยามปลาร้ากันนะฮะ
แหม เปรียบเทียบซะเออครับผม
เป็นตอนตอน คุณวิโรจน์นะครับยังบอกต่อว่าอยากให้เพื่อไทยรับฟังเสียงของคนเสื้อแดง
อืม
โดยแนะนำให้ฟังเสียงของเต้นณัฐวุฒิ
อ๋อพี่เต้น
อืม
จะรับได้ไหมหากเพื่อไทยไปรวมกับประชาธิปัตย์ตั้งรัฐบาลจะมาอ้างว่าสสประชาธิปัตย์เป็นสสรุ่นใหม่ไม่ได้เพราะประชาธิปัตย์ไม่เคยขอโทษกับสิ่งที่ทำต่อคนเสื้อแดง
ต้อง
อืม
และคนรุ่นใหม่ที่ว่าเคยประนามการกระทำของคนรุ่นเก่าในพรรคที่ทำไว้หรือยังอันนี้ผมว่าสำคัญ
ใช่
คือท้ายที่สุดมันก็วนกลับมาเรื่องพวกนี้ไง
อืม
จะก้าวข้ามอะไรก็ตามอ่ะ
อืม
นำมาซึ่งความปรองดองหรืออะไรก็ตามอ่ะใช่นะครับมันก็เคยมีแหละมันก็เคยมีในประวัติศาสตร์โลกในสิ่งที่เขาพยายามจะก้าวข้ามกันนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตเพื่อให้ไปสู่ประชาธิปไตยหรือ
อืม อ่า
ที่แท้จริง
สังคมที่มันมีความปรองดองกันมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ยุติธรรม
อืม
แต่ที่สังคมต่างๆเหล่านั้นน่ะที่เขายังพอไปกันได้อ่ะก็คือหนึ่งก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นประชาธิปไตยหรือถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นประชาธิปไตยมันก็ต้องมีเรื่องของความทำให้สังคมได้เห็นความยุติธรรม
อือหือ
อืม
ว่ามันมีความยุติธรรมเกิดขึ้นน่ะ
อืม
แต่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับชาวเสื้อแดงเนี่ย
อืม
ก็คือยังหาคนผิดมาลงโทษไม่ได้เลยอะ
อืม
แล้วไม่ได้นะครับย้ำอีกครั้งมันก็วนกลับมาเรื่องเดิมแหละครับ
อืม
จ่ายเงินให้เขาอ่ะมันไม่ใช่ว่าเขาได้รับความยุติธรรม
อืม
ใช่
เขาได้เงินชดเชยเขาได้อะไรก็ตามเหล่านี้มันไม่ใช่ความยุติธรรม
แต่ก็ยังไม่ได้รับ ใช่
อืม
คนผิดยังไม่โดนลงโทษเลย
ใช่
ใช่ไหมอ่ะแล้วก็คือคนที่เกี่ยวข้องก็คือแบบ
ถูกต้อง ยังอยู่ดีมีสุข
ก็เราก็ยังบอกว่ากูไม่ได้ผิดกูไม่ได้
ใช่
ใช่
ทำผิดตอนนั้นกูทำถูกทุกอย่าง
ใช่
อืม
ซึ่งก็แบบมันก็ยังมีการถกเถียงกันอย่างชัดเจนไงว่าไม่ไอเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันต้องมีคนรับผิดชอบ
ใช่
แล้วมันก็ยังไม่เกิดขึ้นไง
อืม
คือมันก็จะวนกลับไปแค่นี้แหละครับ
ถูกต้อง
ครับ
แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เรายังไม่ได้รับคำตอบแล้วเราเราจะไปไปต่อกันยังไงอ่ะ
อืม
ครับผม